คนที่เทรดแบบอัลกอริทึมอย่าง Jim Simons นักลงทุนที่มีชื่อเสียงในการใช้การวิเคราะห์เชิงคณิตศาสตร์ ถึงมีหุ้น Permian Resources บริษัทน้ำมันและก๊าซที่กำลังเติบโต เรามาฟัง 3 เหตุผลที่น่าสนใจกันครับ ส่องหุ้นนักลงทุน EP5 ซีรีส์ส่องหุ้นนักลงทุนจะพาคุณไปติดตามหุ้นที่นักลงทุนระดับโลก ถือแล้ว ถืออยู่ และถือต่อ เราจะมาดูกันว่าเหตุผลที่พวกเขาเลือกถือหุ้นเหล่านั้นคืออะไร พร้อมทั้งวิเคราะห์แนวโน้มและหาจุดเข้าซื้อที่น่าสนใจสำหรับคุณ ถ้าพร้อมแล้ว อย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปวิเคราะห์หุ้นดีๆ แบบนี้ต่อไป เหตุผลที่ 1 ธุรกิจในอุตสาหกรรมที่แข็งแกร่งและขยายตัวได้ PR ทำธุรกิจในภาคพลังงาน โดยเฉพาะในแหล่งผลิตน้ำมันสำคัญของสหรัฐอย่าง Permian Basin ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีปริมาณการผลิตสูงและต้นทุนต่ำ การเป็นผู้นำในตลาดที่มีศักยภาพเติบโตทำให้ PR เป็นบริษัทที่น่าจับตามองในระยะยาว เหตุผลที่ 2 การจัดการที่มีประสิทธิภาพและการควบคุมต้นทุน สิ่งที่ทำให้ PR โดดเด่นในสายตาของนักลงทุนอย่าง Jim Simons คือความสามารถในการบริหารต้นทุนอย่างมีประสิทธิภาพ PR สามารถรักษาผลกำไรได้ แม้ช่วงที่ตลาดน้ำมันมีความผันผวน ซึ่งเป็นสัญญาณว่าบริษัทมีความสามารถในการเอาตัวรอดในสภาพเศรษฐกิจที่ท้าทาย เหตุผลที่ 3 โอกาสในการสร้างมูลค่าในอนาคต PR ยังมีมูลค่าหุ้นที่น่าสนใจ เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งในอุตสาหกรรมพลังงาน Jim Simons มักมองหาหุ้นที่ยังมีโอกาสเพิ่มมูลค่าในอนาคต และ PR เป็นหนึ่งในนั้นด้วย โอกาสเติบโต และการประเมินมูลค่าที่น่าสนใจ PR จึงเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมสำหรับการลงทุนในระยะยาว ทั้ง 3 เหตุผลนี้แสดงให้เห็นว่าหุ้น Permian Resources มีคุณสมบัติที่น่าดึงดูดในสายตาของ Jim Simons ไม่ว่าจะเป็นการเติบโตในอุตสาหกรรมที่แข็งแกร่งการบริหารต้นทุนที่ดี และโอกาสในการเพิ่มมูลค่าในอนาคต ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า